สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะพบกับผมดูไลท์นันทูตความชิมนะวันนี้ผมจะมารีวิวแพทใหม่ประจำเดือนมีนาคมนะ ก็ เราก็มาดูกันเลยนะ นี่ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมคุกกี้รันโอเว่นเบรกนะ ซึ่ง มีดินแดนใหม่มาครับในแพทใหม่อ่ะ เป็น เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะ เป็นดินแดนแลนด์8ฮะ ซึ่งชื่อว่าป่าวงกตวกวนนะฮะ ซึ่ง สำหรับผมนี่อ่านไม่ยากแต่คนอื่นอ่านยากหน่อยนะ ซึ่งแน่นอนถ้าด่านนี้มาเนี่ย แชมเปี้ยนลีกก็ต้องเพิ่มถ้วยเป็น 9,500 นะฮะเพราะว่า มันมีแลนด์8เข้ามามันก็จะต้อง หนักขึ้นหน่อยในการใช้แบบนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเกมคุกกี้รันต้องรีบปั่นถ้วยอ่ะเพื่อที่จะเข้าแชมเปี้ยนลีกนะ ก็ ถ้าทุกคนอยากรู้ความสามารถนะฮะก็มาเล่นได้ที่โหมดศูนย์ฝึกเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะ ไม่เล่นให้ดูนะ ผมจะมาบอกความสามารถก่อนและ เราจะเล่นให้ดูตอนเรามีคุกกี้กับเพกนะฮะคือสัตว์เลี้ยงนั่นเอง ซึ่งมีโหมดศูนย์ฝึกคุกกี้มาใหม่เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูในนี้ก่อนนะดูประกาศก่อน ค้นพบดินแดนใหม่เพิ่มแลนด์8วิ่งผ่านอาณาจักรที่ล่มสลาย อันนี้คือ เรื่องจะมาถึงแล้วเกี่ยวกับป่าวงกต ว่ากันว่าพูดที่อยู่ในที่แห่งนี้จะแกล้ง มาดูกันว่าโดนัทบอลจะแกล้งอะไรเราบ้าง แน่นอนว่าแชมเปี้ยนลีกก็ต้องเพิ่มถ้วยมากขึ้น นี่คือดินแดนแปลกป่าวงกตวกวนฮะ แล้วก็พบกับคุกกี้รสวิปปิ้งครีม กับ สัตว์เลี้ยงครีมกุหลาบครับ เครื่องยนต์รถร้อนแรงก็คือสมบัติใหม่ฮะ พุ่งด้วยความเร็วสูงแล้วก็รางวัลก็ลองไป สุ่มหาดูนะฮะ คุกกี้โชคดีวัน April Fools มาเล่นสนุกกับเหล่าคุกกี้เพื่อรับของรางวัล ของขวัญ เอ๊ะคำว่า April Fool มันวันโกวัน April Fool Day เปล่าเป็นวันโกหกเนาะเพราะวันโกหกคือวันที่1 เมษายน ประกาศเปลี่ยนแปลงสินค้าที่ร้านแลกเปลี่ยนเหรียญเมื่อจบซีซั่นเชอรี่ 4 เราจะปิดการขายชุดมิลกี้เวย์ของคุกกี้แสงจันทร์ที่ศูนย์แลก อันนี้ศูนย์แลก เหรียญรางวัลและเรามีกำหนดที่จะทำจำหน่าย skin ของคุกกี้สกิลชุดต่อไป โปรดติดตามต่อไปว่าชุดนั้นจะเป็นชุดอะไรและเป็นของคุกกี้ตัวไหน นี่ก็ไม่มีอะไรแล้วแต่คนบอกว่าซากุระมันบั๊กใช่ไหมอันนี้คือเขาปรับแล้วนะ และ มาดูความสามารถของคุกกี้กันนะ ไปเลย แน่นอนว่ามีคุกกี้ตัวใหม่มานะนั่นก็คือคุกกี้รสวิปปิ้งครีมนะฮะ เรามาดูความสามารถตอนที่ไม่มี candy ก่อนนะ ความสามารถก็จะ เมื่อเกจใหญ่เต็มม่านจะเปิดและผลิตเยลลี่วิปปิ้งครีมเมื่อเวลาผ่านไป ตามกำหนดจะขึ้นบนกล่องดนตรีและลอยไปยิ่งเลเวลสูงขึ้นก็จะยิ่งลอยบ่อยขึ้น และคะแนนเยลลี่วิปปิ้งครีมจะเพิ่มสูงขึ้น ประวัติของคุกกี้เราไม่อ่านนะเราจะไอ้นี่ ให้น้องๆไปอ่านเอาเองเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นะ candy พิเศษก็ตีได้นะคะแต่ของผมมันล็อกอยู่ skin ก็ยังไม่มีแต่ผมคิดว่าอนาคตน่าจะมี skin เป็นของตัวเองอะเนาะให้ผมเดาอะ และเราก็ไปดูความสามารถของสัตว์เลี้ยงกันเลยครับ สัตว์เลี้ยงของมันคือ ครีมกุหลาบนะ ครีมกุหลาบความสามารถก็จะเป็น skill pet เลยนะ ซึ่งเมื่อคุกกี้พลังหมดจะ โปรยกลีบ ดอก กุหลาบ เพื่อคืนชีพให้คุกกี้และเมื่อคุกกี้ที่ ฟื้นคืนชีพวิ่งเยลลี่ครีมกลีบดอกไม้จะพัดขึ้นมาตามระยะเวลาที่กำหนดยิ่งเลเวลสูงขึ้นพลังที่ฟื้นขึ้นมา ก็จะเพิ่มมากขึ้นและคะแนนเยลลี่ครีมกลีบดอกไม้ก็จะเพิ่มมากขึ้น อันนี้เป็นประวัตินะให้น้องๆไปอ่านเอาเอง ซึ่งคุกกี้ตัวนี้พลังก็ใช้ได้เลยฮะ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะได้รู้กัน เดี๋ยวคราวไหนก็น่าจะได้รู้กันเกี่ยวกับพลังของมันนะเนาะ ซึ่งถ้าใครๆไม่อยากจะ ได้ช้าในการสุ่มหีบนะก็ ซื้อแพ็กเกจไปเลยครับ พร้อมกับได้คุกกี้แล้วก็เพชรไปด้วยครับ นี่ เก๋ไหมล่ะ ใช่ และ วันนี้ผมจะมา ลองสุ่มหีบนี้ดูเผื่ออาจจะได้ ได้ไหม ได้ไหม ได้ตัวใหม่ซะงั้นฮะ ไม่ได้ครับ เสียดายอ่ะ เสียดายเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมทำคลิปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ